พี่น้ำตรงไหนครับพี่
เลี้ยวซ้าย
น้ำมันแรงใช่ไหมน้ำแรง
หน่อยนอนเรื่องหนาด้านหลัง
ลงลงลงค่อยๆครับ
หลวงพี่ขอบคุณเด้อ มาท่านสารเพศไหน
ได้หลังลึกแล้ว
คือปาก
โอ้ย
ชัดเจนครับชัดเจนครับผมผู้ประกาศกินมา
น้ำ
ลงมาลงมาเอาตรงไหน
ถามมายังไง
พี่เตรียมเลยลูกเตรียมเลย เก้าสองเลยเก้าสอง
เอาไปเลยเอาไปหลุดเอาไปหมดถุงแล้ว ถุงยังฉีกจะถุงครับผม
ถุงนึงถุงนึง เอาขึ้นไปก่อนเลยครับ
มีไหมพี่หนำ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
น้ำขอบคุณครับเอาซักหัวไปหาปู
ถามเลยดูดู
พี่เอาของ
จะคนครับอยู่นี่
สองคนครับ
เอาไปอีกถุงยังชีพไปสักสามถุงกันเลย